พาชมตัว Secret ประจำงาน Bangkok Auto Salon 2025 Mazda RX-7 RE Amemiya Pop Race Super G7 ส่งตรงมาจากญี่ปุ่น ประจำการที่บูธ Mazda ในงาน Bangkok Auto Salon 2025 หล่อจัดเต็มในสไตล์รถดริฟท์ในสนามแข่งกับชุดตกแต่งของ
5 กับ
RE Amemiya สำนักแต่งชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่น กับ part แต่งรอบคันของ RE Amemiya D1 Wide Body Kit ใส่หางหลัง GT-Wing SWAN NECK รุ่นใหม่สไตล์สนามดริฟท์ภายในหัวใจโรตารี่ modify พิเศษ RE Amemiya พ่วงกล่อง
พ่วง
LINK ECU เกียร์ Level Man TA SPL
เสริม
หล่อด้วยล้อ Enkei NVR5 Series Silver ขอบ 18 นิ้ว รัดด้วยยางชิบะไท R50 ภายในห้องโดยสารใส่เบาะบลายซีต้าโฟเวอร์ชั่นพิเศษพวงมาลัยแต่งพิเศษ
พวง
RE Amemiya Original D อยากเจอน้องคันนี้
อยาก
เรียนเชิญที่บูธ Mazda ในงาน
หน้า
Bangkok Auto Salon 2025 ข้อมูลดีๆ
ข้อ
ยังมีอีกเพียบ อย่าลืมกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาด